อ่าคนนี้นะครับเป็นสองพันห้านะครับ
ขยับรถต่อเนื่องมาเลยนะครับขยับรถต่อเนื่องมาเลยตอนนี้น่าจะประมาณครึ่งทางกว่าแล้ว
ฟัง ทางบี เป็น เอ็มเครื่องซิ่งนะครับ
เดี๋ยวจบรุ่นนี้เราจะไปต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ฝั่งทางเอ นะครับ ทางนี้ไม่รู้ว่าของใครนะครับ
เดี๋ยวเช็ครถข้างหลังก่อนเหลือเยอะไหม
ครับเดินหน้าเข้าไปครับเข้าจุดสตาร์ทแล้วครับ
อ๋อช่างเล็กแม่กองช่างเล็กแม่กอง เล็กแม่กองเจอกับเอ็มเครื่องซิ่งนะครับ อ่าเปิดยางแล้ว
ทีมงานยังสามคนเหมือนเดิมนะครับทีม service นะครับ ทีม service ยังสามคนเหมือนเดิมนะครับเราไม่อยากให้ท่านโดนตัดสิทธิ์นะครับ
แรง แรงทั้งคู่ครับ
การเข้ารถยังเหมือนเดิมครับกติกายังเหมือนเดิม
ไม่มีตังค์แข่งรถเลยเด็ เราไม่มีสปอนเซอร์เด็
ทุกอย่างครับ
ค่อยๆไป
รถมันจะแรงได้มันต้องมีตังค์นะ
ค่อยๆไป
ลงไปถึงแมสด้วยนะครับกรุณาสวมใส่ด้วยนะครับแมสนะครับ
ให้ขึ้นสิบเอ็ดปีอะ แล้วก็ล้อเลยเป็นล้อเล็กหมดเลย
ใช่ ล้อเดฟหมดแล้วยางเยิงเรามีแล้วช่วงล่างเราก็ยังไม่มีเครื่องเราก็ยังไม่แรงพอ
ไป ไปเรื่อย
ไฟมันแค่ส่วน ไม่ส่วนเล็กๆอ่ะ
เอาไว้เล่นกันกับเรากันเองนะ
ใช่
คนเรากว่าจะไปมันก็ค่อยๆเราไม่มีต้นทุนไง เราไปได้เรื่อยอยู่ใช่ไหมล่ะ
มาดูครับเวลาของหมายเลขสามหนึ่งหกด้าน track A ครับช่างเล็กแม่กลองครับสามหนึ่งห้าด้าน track B ครับเอ็มเครื่องซิ่งครับ
มาดูนะครับเอ็มเครื่องซิ่งครับ ช่างเล็กแม่กองนะครับ
จะดีกว่าเดิมหรือไม่ครับ
ไปนะครับดับเป้าไปนะครับออกหนึ่งแปด ออกหนึ่งแปดเหมือนกันนะครับ
อ่านะครับหนึ่งจุดแปดศูนย์เจ็ดครับสำหรับช่างเล็กแม่กลองแท็กเอครับแท็กบีสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
เอ็มเครื่องซิ่งสิบสองหนึ่ง เล็กแม่กอง
แท็กเอเวลาหยุดไว้ที่
สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ดจุดสามเจ็ดห้าครับ
อ่าคู่ต่อไปครับ จะถ่ายลง ยูทูบ ก่อน
มาดูครับหมายเลข สามหนึ่งสามครับในด้าน track B ครับเจฟเซอร์วิสเป็นน้ำมันหมูวัดพิจิตรครับ
บาสพิจิตรนะครับ
ทีทีสองอารัต
จากบี
เจอกับหมายเลขสามหนึ่งศูนย์ครับในด้าน track A ครับเดอะเวสกับแหลมฉบังครับ
วัยรุ่นแหลมฉบังจากเอนะครับ นี่ครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยครับ งานหัวจ่าย วัยรุ่นแหลมฉบังนะครับ จากเอ
อ่าครับพร้อมแล้วเบิร์คู่เลยครับ โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายให้ถึงรอบจริงเลย
ย้ำอีกที
เสียงน่ากลัว เดี๋ยวมาดูเวลากันนะครับ
รถบ้านสันเจ็ดครับนำรถพาเฟิร์มเวลานี้ครับรถบ้านสันเจ็ดครับนำรถมาที่พาเฟิร์มเวลานี้
เก้านะครับ จากบีออกหนึ่งเจ็ด เอหยุดเวลาไปที่สิบสามนะครับ บีสิบเอ็ดนะครับ
รถบ้านสันเจ็ดครับนำรถ